สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีตุลต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่ามันคือเดือนสุดท้ายของปี 2568 แล้ว แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาพาดหัวไว้ตัวใหญ่ ๆ เลยว่า จะรวย
โอ้โห เปิดมาแบบนี้ใครๆก็อยากฟังเลยครับ เรากำลังจะมาแกะคลิป ราศีตุลรวย รับลมหนาว วาสนาเฮงสองเด้งสองต่อ จากช่อง Lucky Number เลขมงคล ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่มีเรื่องการโคจรของดวงดาวมาสนับสนุนแบบจัดเต็มมาก
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดออกมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่าไอ้คำว่าวาสนาเฮงสองเด้งสองต่อเนี่ย มันหมายความว่ายังไงในชีวิตจริง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน ความรัก มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหมือนเราจะมาสร้างแผนที่การเดินทางของชาวตุลตลอดเดือนธันวาคมนี้กันเลย
ถูกต้องครับ เราจะมาดูกันว่า เดือนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วชาวตุลต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์ใหญ่สุดก่อนเลย รวยรับลมหนาว อันเนี้ยมาจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดแล้ว ในคลิปเขาอธิบายว่ามันมีเหตุผลทางโหราศาสตร์ที่แข็งแรงมากๆ เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวตุลอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ได้มาตรฐาน2เด้ง2ต่อ คือเป็นทั้งปทุมเกณฑ์แล้วก็มหาจักรค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งสองคำนี้อาจจะฟังดูซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆนะครับ ประทุมเกณฑ์เนี่ย ก็เหมือนการที่คุณเป็นดาราแม่เหล็กเลย เดินไปไหนก็มีสปอตไลท์ส่อง มีแต่คนอยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้ มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามเลย ส่วนมหาจักรเนี่ย เหมือนคุณเป็นนักรบจอมพลังที่ต่อสู้แล้วชนะเสมอ อาจจะต้องออกแรงหน่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันจะยิ่งใหญ่กว่าปกติหลายเท่าตัวเลยครับ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ คือมีทั้งเสน่ห์ดึงดูดโชคเข้ามา แล้วก็มีพลังที่จะลุย เพื่อให้ได้สิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมมาด้วย แต่เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะคำว่ามหาจักรเนี่ย หลายตำราก็บอกว่ามันหมายถึงความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก การต่อสู้ มันก็ฟังดูไม่เหมือนของขวัญที่ได้มาง่าย ๆ เท่าไหร่นะคะ ตกลงแล้วรวยรับลมหนาวนี่เป็นคำโฆษณาที่อาจจะเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย นักโหราศาสตร์ในคลิปเขาก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกันว่า มันไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วเงินจะหล่นมาจากฟ้า แต่มันคือการที่ความพยายามจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแบบสุดๆ ในช่วงนี้มากกว่าครับ เหมือนคุณออกแรงเท่าเดิม แต่ได้ผลลัพธ์คูณ2คูณ3สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ คือปรากฏการณ์นี้มันสร้างแรงผลักดันจากข้างใน ให้ชาวตุลลุกขึ้นมาโฟกัสเรื่องความมั่นคงทางการเงินอย่างจริงจัง คือมันไม่ใช่แค่ความอยากรวยเฉยๆนะครับ แต่มันคือความรู้สึกที่อยากจะสร้างความมั่นคงให้ชีวิต อยากมีอำนาจในการควบคุมทรัพยากรของตัวเอง ซึ่งความรู้สึกนี้แหละครับ เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการที่ดวงดาวเปิดโอกาสให้ แต่เราก็ต้องขับรถเข้าไปในโอกาสนั้นด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ดาวศุกร์ดวงเดียวใช่ไหมคะ ที่ส่งพลังให้
ไม่ใช่เลยครับ เหมือนมีทีมสนับสนุนชั้นยอดเลย ในคลิปพูดถึงดาวอีกสองดวงที่สำคัญมาก ดวงแรกคือดาวพฤหัสบดีที่โคจรถอยหลัง
อืม
ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ปกติคนจะกลัวดาวพักรัก แต่ในบริบทนี้มันเหมือนการเคลียร์ของเก่าในห้องเก็บของ แล้วเจอสมบัติที่ลืมไปแล้ว อาจจะเป็นเงินตกเบิก โบนัสเก่าที่ค้างจ่าย หรือลูกหนี้ที่หายไปนานแล้ว จู่ๆก็โอนเงินมาคืน
โอ้โห แบบนี้ดีเลยค่ะ เหมือนได้เงินพิเศษที่ไม่คาดฝัน
ใช่ครับ และที่พีคกว่านั้นคือ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินโดยตรงของชาวตุล พอวันที่ 6 ธันวาคมปุ๊บ จะย้ายเข้าราศีธนู ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า อุจจาวิลาสราชาโชค
ราชาโชค
ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบ ราชาโชคก็เหมือนคุณมีบัตร VIP สำหรับโอกาสทางการเงินเลย คือคุณไม่ต้องไปต่อคิวหรือพยายามหนักเท่าคนอื่น โอกาสดีๆ หรือคนที่พร้อมจะสนับสนุนจะเดินเข้ามาหาคุณเอง หน้าที่ของคุณคือแค่เตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ตอบรับคำเชิญนั้น
โห โมบัตร VIP ด้วย ในคลิปถึงกับใช้ประโยคว่า ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเลยใช่ไหมคะ ฟังดูดีเกินจริงไปนิดนึงนะ มันหมายถึงถูกหวยหรือเปล่า หรือมันมาในรูปแบบไหนกันแน่คะ
อาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่ตรงๆเสมอไปครับ แต่มันอาจจะมาในรูปของลาภโดยเสน่หา เช่น มีผู้ใหญ่เอ็นดูให้งานพิเศษ หรือมีคนให้ของขวัญราคาแพง หรืออาจจะมาในรูปแบบของลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ จากอิทธิพลของดาวพระเกตุที่เล็งลัคนาอยู่ คือช่วงนี้ถ้าฝันเห็นเลข หรือรู้สึกสังหรณ์ใจอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับตัวเลข นักโหราศาสตร์ในคลิปแนะนำว่าให้ลองเชื่อเซนส์ตัวเองดูบ้างครับ
โอเค สรุปองค์แรกของเดือนธันวาคมสำหรับชาวตุลก็คือ การตื่นรู้ถึงพลังของตัวเองในการสร้างความมั่งคั่ง มีบัตร VIP ทางการเงินรออยู่ และต้องหูไวตาไวกับโอกาสแปลก ๆ ที่เข้ามา ทีนี้พอมีโอกาสเข้ามาแล้ว มันก็ต้องมีการสื่อสารใช่ไหมคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกประเด็นที่ในคลิปเน้นย้ำมาก ๆ
ถูกต้องครับ ประตูบานต่อไปที่จะปลดล็อกความสำเร็จ คือพลังแห่งคำพูดเลยครับ ในช่วงวันที่ 7 ถึง 21 ธันวาคม จะมีปรากฏการณ์ที่ดาวพุธ คือดาวแห่งการสื่อสาร โคจรมาเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอาสีติธาตุชั้นหนึ่ง ซึ่งในคลิปให้ keyword ที่ทรงพลังมากว่า พูดดี มีทรัพย์ จะได้รับตังค์ครับ
มันไม่ใช่แค่การพูดจาไพเราะธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นสินทรัพย์ได้โดยตรง นี่คือช่วงเวลาทองของการเจรจาต่อรอง ปิดดีลการขาย นำเสนอโปรเจกต์ หรือแม้แต่การทวงหนี้ คือคำพูดของคุณจะมีน้ำหนัก และมีเสน่ห์ดึงดูดให้คนคล้อยตามได้ง่ายเป็นพิเศษเลย
แต่ในคลิปก็เตือนเหมือนกันนะคะว่ามันเป็นดาบสองคม
แน่นอนครับ เพราะเมื่อคำพูดมีพลังมาก มันก็สร้างความเสียหายได้มากเช่นกัน ถ้าพูดผิดจังหวะ พูดไม่เข้าหู หรือไปวิจารณ์ใครแรงๆ ผลกระทบด้านลบก็จะรุนแรงกว่าปกติเหมือนกัน ดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องมีสติ คิดก่อนพูดมากขึ้น แต่ถ้าใช้ให้ถูกทางนะ มันคือเครื่องมือทำเงินชั้นยอดเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้พอผ่านช่วงกลางเดือนไปบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง มีดาวใหญ่ ๆ ย้ายตำแหน่งกันอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนเข้าสู่องค์ที่2ของเดือน คือการขยายอาณาเขตและความสำเร็จออกไปให้กว้างขึ้น เริ่มจากวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าราศีธนู ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง การเข้าสังคม การไปเจอคนใหม่ๆ แล้วทั้งหมดนี้จะนำโชคลาภมาให้ ต่อด้วยวันที่ 22 ธันวาคม ดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวก็จะย้ายตามไปสมทบทำให้เสน่ห์ของชาวตุลโดดเด่นมาก ในคลิปเปรียบเปรยเหมือนดอกบัวที่บานเต็มที่เลยทีเดียวครับ
แต่ความเป็นมหาจักรหรือนักรบก็ยังตามมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้หมายความว่าจะสวยๆ สบายๆ อย่างเดียว
ถูกต้องครับ มันเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งมาก คือคุณมีเสน่ห์พอที่จะดึงดูดให้คนอยากเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะร่วมงานด้วย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีพลังที่จะลุยโปรเจกต์ยากๆให้สำเร็จได้ มันคือภาพของผู้นำที่มีทั้งพระเดชและพระคุณในเวลาเดียวกัน
แล้วก็ยังมีอีกปรากฏการณ์ที่ฟังดูยิ่งใหญ่มากในช่วงปลายเดือน นั่นก็คือเกษตรสลับเรือน ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธคำนี้ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
เกษตรสลับเรือน ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันเหมือนกับ CEO ของบริษัทเทคโนโลยี กับ CEO ของบริษัทโลจิสติกส์ระดับโลก ตกลงแลกบริษัทกันบริหารชั่วคราว เพื่อช่วยกันผลักดันโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่
อ๋อ
ครับ มันไม่ใช่แค่โบนัสปลายปีเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่มันคือการอัปเกรดระบบปฏิบัติการของชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปชี้ว่ามันอาจจะหมายถึงการได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศ การได้ทุนไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้น หรือการได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ที่เปลี่ยนโครงสร้างรายได้ไปเลย เป็นการวางรากฐานเพื่อความมั่นคงในระยะยาวครับ
ฟังดูเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะเนี่ย ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องการอัปเกรดชีวิต การเดินทาง การเข้าสังคมแบบสุดๆ ขนาดนี้ มันก็อดถามไม่ได้ว่าแล้วเรื่องใกล้ตัวอย่างความรักล่ะคะ จะเป็นยังไง
เป็นคำถามที่เชื่อมโยงได้ดีมากครับ เพราะพลังงานที่เข้มข้นขนาดนี้มันส่งผลถึงเรื่องความสัมพันธ์แน่นอน ในคลิปก็แบ่งไว้ชัดเจนระหว่างคนโสดกับคนมีคู่ครับ
งั้นเริ่มที่คนโสดก่อนเลยค่ะ
สำหรับคนโสดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมเป็นต้นไป ที่ดาวศุกร์มีพลังเต็มที่และโคจรในภพที่เกี่ยวกับการสังคมและการเดินทางนี่แหละครับ เสน่ห์จะพุ่งแรงมาก มีโอกาสสูงที่จะได้เจอใครสักคนที่ถูกใจระหว่างการเดินทางหรือในวงสังคมใหม่ ๆ และคนที่เข้ามาในช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นคนจริงจัง จริงใจ พึ่งพาได้ แต่อาจจะมีสไตล์แบบที่ในคลิปเรียกว่า ปากร้ายแต่ใจดี
มาแนวพระเอกละครไทยเลยนะคะ ปากร้ายแต่ใจดี ก็คือต้องมองให้ลึกกว่าคำพูดสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้และมองไปที่การกระทำของเขามากกว่าคำพูด ส่วนคนมีคู่ประเด็นที่ในคลิปหยิบยกขึ้นมาเตือนก็น่าสนใจมาก คือคนรักอาจจะติดเพื่อนติดสังคมมากขึ้นเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ
ซึ่งถ้ามองเผินๆก็อาจจะดูเป็นปัญหาได้นะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนิด จะเห็นว่ามันไม่ใช่ว่าคนรักของเรา จู่ๆก็กลายเป็นสายปาร์ตี้ขึ้นมา แต่มันเป็นเพราะพลังงานโดยรวมของเดือนนี้มันส่งเสริมเรื่องการเข้าสังคมเพื่อความก้าวหน้า บางทีการที่เขาออกไปเจอเพื่อนฝูง ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง connection เพื่องานของเขาก็ได้ ซึ่งมันคือพลังงานเดียวกับที่ชาวตุลก็ได้รับเหมือนกัน ปัญหาที่แท้จริงที่ในคลิปชี้ไว้คือการขาดการสื่อสารต่างหากครับ
อ๋อ
ถ้าบอกกล่าวกันดีๆ ชวนไปด้วยกันบ้าง ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าแอบไปหรือไม่บอกกล่าว อันนี้แหละครับที่จะทำให้อารมณ์เสียได้ มันวนกลับมาที่ธีมหลักของเดือนนี้อีกแล้วว่า การสื่อสารคือกุญแจสำคัญจริง ๆ
จริงด้วยค่ะ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ในคลิปเตือนไว้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ควรมองข้ามครับ คือเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้หรือเป็นหวัดง่าย แล้วก็ปัญหาผิวแห้ง ซึ่งก็เป็นปกติของช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง แต่ที่น่าสนใจคือการระบุวันที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมาให้ด้วย คือวันที่ 3 ถึง 5 12 ถึง 13 และ 26 ถึง 28 ธันวาคมครับ
การระบุวันแบบนี้มันช่วยให้วางแผนได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ อาจจะมองว่าวันเหล่านี้เป็นวันอัปเดตระบบของเราก็ได้ คือเป็นวันที่พลังงานอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อาจจะเจองานยากๆ หรือมีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามา ก็แค่รู้ตัวไว้ล่วงหน้าว่า วันเหล่านี้อาจจะต้องใจเย็นเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญๆก็พอครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วที่พิเศษกว่านั้นคือ ในคลิปนี้ไม่ได้มีแค่โหราศาสตร์อย่างเดียว แต่มีการเปิดไพ่ทาโร่เพื่อยืนยันภาพรวมด้วย ซึ่งได้ไพ่3ใบที่น่าสนใจมากคือ Wheel of Fortune 9 เหรียญและเด็กถือคทาไพ่3ใบนี้มันช่วยตอกย้ำเรื่องราวที่เราคุยกันมายังไงบ้างคะ
มันเหมือนเป็นการสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ให้กลายเป็นภาพที่คมชัดขึ้นไปอีกครับ ใบแรก Wheel of Fortune หรือกงล้อแห่งโชคชะตา นี่คือการยืนยันว่าเดือนนี้คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ เป็น plot twist ของชีวิตเลย ซึ่งในคลิปตีความว่ามันคือการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หรือดวงกำลังจะทะยานขึ้น มันคือภาพขององค์แรกที่เราคุยกันนั่นเองครับ
เป็นการยืนยันว่านี่คือจุดเปลี่ยนของจริง ไม่ได้คิดไปเอง
ถูกต้องครับ ต่อมาใบที่ 2 9 เหรียญหรือ Nine of Pentacles ไพ่ใบนี้คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของความสำเร็จทางการเงินที่เราพูดถึง มันคือภาพของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จอยู่ในสวนสวยของตัวเองอย่างมีความสุข หมายถึงการได้รับโบนัส ผลกำไร หรือรางวัลที่คู่ควรกับความเหนื่อยยาก และที่สำคัญกว่านั้น ในคลิปขยายความได้ดีมากว่า มันคือความรู้สึกที่สามารถใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเองได้โดยไม่รู้สึกผิด เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างแท้จริงครับ
ฟังแล้วชื่นใจแทนเลยค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายเด็กถือคทาล่ะคะ
เด็กถือกระทาหรือ Page of Wands ใบนี้คือภาพสะท้อนขององค์ที่ 2 และ 3 ครับ มันคือการเริ่มต้นใหม่ คือพลังงานของความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่หรือแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ที่จะนำไปสู่การเติบโตครั้งใหญ่ และนักโหราศาสตร์ในคลิปก็ทิ้งท้ายไว้กับไพ่ใบนี้ได้น่าคิดมากครับว่า การเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ มันจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการลงมือลงแรงของเจ้าชะตาเอง
โห เป็นการร้อยเรียงเรื่องราวที่ทรงพลังมากค่ะ ทั้งดวงดาวและไพ่ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว So what does this all mean? ถ้าจะให้สรุปการเดินทางของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม 2568 ก็ต้องบอกว่ามันคือเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จากการค้นพบพลังในการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเอง ไปสู่การใช้พลังนั้นขยายอิทธิพลผ่านการสื่อสารและการเข้าสังคม จนนำไปสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะวางรากฐานชีวิตในระยะยาว
ผมขอสรุปในภาพที่กว้างขึ้นอีกนิดนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจากคลิปนี้อาจจะสรุปได้ด้วยคำว่า โอกาสมาพบกับความพร้อม ดวงดาวเปรียบเหมือนการจัดเวที แสงสีเสียงที่สมบูรณ์แบบที่สุดไว้ให้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะต้องก้าวขึ้นไปแสดงบนเวทีนั้นก็คือตัวของชาวตุลเอง ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความก้าวหน้า หรือความสัมพันธ์ที่ดี ล้วนต้องการการกระทำที่สอดคล้องกับโอกาสที่เข้ามา นี่คือจุดเปลี่ยนของโชคชะตาที่ต้องลุกขึ้นมาคว้าไว้ด้วยตัวเองครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ คือดวงดาวไม่ได้บอกว่าคุณจะโชคดี แต่บอกว่าโชคดีกำลังมา คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม การเตรียมตัวนั้นสำคัญพอๆกับโอกาสเลย
ถูกต้องที่สุดครับ และจากประเด็นเรื่องการเริ่มต้นและการเพาะเมล็ดพันธุ์จากไพ่เด็กถือคทา ผมเลยมีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ หากมีโอกาสสำคัญครั้งใหม่เข้ามาในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือโปรเจกต์ใหม่ อะไรคือก้าวแรกที่เล็กที่สุดที่จะลงมือทำได้ทันที เพื่อแน่ใจว่าเมล็ดพันธุ์นั้นได้ถูกปลูกลงในดินที่อุดมสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว